มาแล้วเราก็หามันจนเจอทุกคนนะครับก็ผมไปเจอวิธีมาละแล้วลองใช้เนี่ยอุ้ยสามารถใช้ได้จริงด้วยนะฮะหลังจากที่ GM เนี่ยได้แก้ให้เครื่องยิงสลิงเนี่ยทุกคนมันเก็บในกระเป๋าไม่ได้นะฮะตอนนี้เรามีวิธีใหม่ละที่จะให้เราเนี่ยพลิ้วๆกับการใช้สลิงนะฮะนั่นก็คือวิธีนี้เลยครับอันดับแรกทุกคนนะครับให้เราเนี่ยใช้สลิงทุกคนนะครับหรือว่าใช้เครื่องยิง3มิตินะฮะยิงขึ้นไปด้านบนนะฮะให้มันสูงพอที่มันจะมีคำว่ากางร่มส่วนมากมันจะไม่สูงมากเท่าไหร่นะฮะก็หลังจากที่มีคำว่ากางร่มเนี่ยพอเรากางร่มปุ๊บเนี่ยมันก็จะร่อนใช่ไหมให้เรากดคำว่ายกเลิกนะฮะตรงนี้เนี่ยพอยกเลิกปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถถือปืนได้ละ ทีนี้เนี่ยก็เข้าแก๊ปไงทีนี้มันก็คือแบบโปเชกกันได้กึ๊บโอ้ยเท่านี้นะฮะเราก็สามารถใช้เครื่องสลิง3มิติได้แบบว่าชำนาญแบบว่าช่ำๆได้อีกครั้งไง สลิงขึ้นไปกดร่อนกดยกเลิกแล้วก็ซัดเลยไงปรืดปรืดปรืด มาละฉันกลับมารันวงการละ มาเลยครับทุกคนนะยังไงก็ฝากแชร์บอกเพื่อนด้วยกันแล้วกันนะครับว่าเพื่อนเรากลับมารันวงการแล้วละไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปซ้อมเพิ่มกันอีกนิดนึงทีนี้แหละรันวงการอีกรอบ ลุยครับ